ก่อนอื่นเลยค่ะ แอดมินขอแสดงความยินดีกับน้อง LISA ด้วยนะคะ ที่เมื่อคืนนี้เดินทางมาถึง 48 ล้าน ผู้ติดตามทาง Instagram เรียบร้อยแล้วนะ เย้ อีก 2 ล้านเท่านั้นค่ะ 50 ล้านผู้ติดตามอยู่ใกล้ๆ ไม่ไกลเกินเอื้อม แม้ว่ายอดช่วงหลังๆเนี่ยจะอืดไปบ้างนะคะ ซึ่งพวกเราน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะว่าเพราะอะไร แต่ใดๆค่ะ ไม่กี่อึดใจอะไรก็มาขวางยอดที่เพิ่มวันละหลายหมื่น ของลาลาลาลิซ่า _M ไม่ได้ เพราะว่าอีกไม่นานเนี่ย เลข 50 สวยๆ ต้องมาแน่นะคะนี่แอดไม่ได้ใบ้หวยนะ อย่าเข้าใจผิด มาต่อกันที่นางแบบ Victoria Secret ท่านหนึ่งค่ะ Lily Aldridge ที่มากดไลค์โพสต์ของน้อง LISA กับทาง Bulgari ในโพสต์นี้ด้วย จริงๆ พี่ลิลลี่เขาไม่ได้เป็นแค่นางแบบที่เดินบนรันเวย์ของ Victoria Secret Fashion Show เท่านั้นนะคะ เพราะว่าเขายังได้รับเลือกให้เป็น Victoria Secret Angel ได้รับปีกนางฟ้าครั้งแรกเนี่ยในปี 2010 อีกด้วย ซึ่งแน่นอนค่ะว่าล่าสุดอดีตนางฟ้าคนนี้เนี่ยก็ได้มากดไลค์โพสต์นี้ของน้อง LISA กับทาง Bulgari แล้วก็ไม่แน่ด้วยนะคะที่ทางพี่ลิลลี่เขาอาจจะได้ร่วมงานถ่ายแคมเปญกับน้อง LISA ด้วยก็ได้ เพราะว่าถ้าใครยังจำได้เมื่ออาทิตย์ก่อนนะคะ ผู้บริหาร Bulgari เนี่ยได้ออกมาบอกก่อนหน้านี้แล้วนะ ว่าแคมเปญในการถ่ายงาน Bulgari ครั้งนี้เนี่ย LISA จะได้ร่วมงานกับช่างภาพมืออาชีพชื่อดัง ที่ถ่ายงานเซเลบระดับโลกมาอย่างนับไม่ถ้วน รวมถึงคนดังนะคะที่จะได้ถ่ายงานแคมเปญระดับโลกของ Bulgari ในครั้งนี้ด้วย ซึ่งได้แก่นางแบบแล้วก็นักแสดงสาวชาวอเมริกันชื่อดังซันไดยานางเอกเรื่องสไปเดอร์แมนนะคะที่คู่กับพระเอกทอมฮอลแลนด์นั่นแหละค่ะ นางแบบชื่อดังอีกท่านค่ะวิกตอเรียนเซราทีแล้วก็อดีตนางฟ้า Victoria Secret อีกหนึ่งท่าน นั่นก็คือคุณพี่ Lily Aldridge คนนี้ละค่ะ ซึ่งทางคุณพ่อผู้บริหารของ Bulgari ก็ได้ออกมาโพสต์ข้อมูลนี้ลงทาง IG ด้วยตัวเองนะ พร้อมบอกเลยว่าในการถ่ายแคมเปญระดับโลกครั้งนี้เนี่ยก็ได้สี่สาวสุดปังมาร่วมการถ่ายแคมเปญในครั้งนี้ด้วยไอก็เลยแอบลุ้นอยู่เหมือนกันนะคะ ว่าทั้งสี่สาวเขาจะถ่ายแยกหรือว่าอาจจะมีโอกาสได้ร่วมเฟรมเดียวกันหรือเปล่า อันนี้บอกตามตรงว่ายิ่งคิดยิ่งตื่นเต้นแทนน้อง LISA แล้วนะคะ ที่จะมีโอกาสได้ร่วมงานกับช่างภาพมืออาชีพชื่อดัง พร้อมกับทีมงานคุณภาพคับคั่ง ที่ทางคุณพ่อจัดสรรให้มาถ่ายงานใหญ่ระดับโลกในครั้งนี้ยังไงก็มารอลุ้นกันอีกทีนึงนะ เห็นคุณพ่อบอกว่าแคมเปญครั้งนี้ถ่ายที่อเมริกาด้วยอ่ะก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าจะแยกถ่ายหรืออะไรกันยังไง แต่ถ้าสี่สาวได้มีโอกาสเจอกันจริงๆ แล้วก็ถ่ายงานร่วมเฟรมเดียวกันเนี่ย รับรองว่าปังสถานโลกกันแน่นอนค่ะ ไม่แน่นะน้องลิสอาจจะกรี๊ดพี่ Lily Aldridge ก็ได้นะคะ เพราะว่าพี่เขาก็เป็นเบอร์ใหญ่ในวงการนางแบบระดับโลกอยู่นะยังไงก็ต้องมารอดูกันอีกทีหนึ่งซัมเมอร์นี้ เชื่อว่าถ้าผลงานออกมาปังสถานโลกแล้วก็อันดับ1เทรนด์โลกต้องมาแน่นอนค่ะ